บแล้ว ดูให้ดูนะทุกคนนะ มีแต่ทุ่งกระเทียมนะ ดอกเขากำลังงาม เนี่ยดอกแบบขนาดนี้กำลังแบบเอาไปผัด สวัสดีค่ะ Wonderful คุณ Wonder Wonderful สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่แวะมาทักทายนะคะ ขออนุญาตเก็บดอกกระเทียมแป๊บหนึ่ง จะพาเอเว่นกลับแล้วเขาอยากกลับ ให้ทุกคนดู ถ่ายให้ทุกคนดูไปก่อนนะ ปีที่แล้วเราก็มาเก็บเอาดอกกระเทียม แล้วก็เอาไปแบ่งให้เพื่อนฝรั่งด้วยนะ <laughs> เพื่อนฝรั่งเพื่อนสามีเขาอยากกิน แล้วก็เก็บไปแบ่งเขาไปฝากเขา ฝรั่งเขาเอาไปทำ เอาไปปั่นทำเป็นน้ำสลัด สลัดครีม
You said you get one more. That's clearly not one.
Yeah เอเว่นบ่นแล้วทุกคน เอเว่นบอก
I really want to go home.
Yeah
Full.
<laughs> เอเว่นบอกเธอบอกว่าจะเก็บแค่ดอกเดียว มันเยอะ มันเยอะมันก็เก็บเพลิน นู่นนะทุกคนเห็นไหม มีแต่กระเทียม <laughs> ซูมให้ดู ซูมได้ไหมเออนี่ ดูน่ะ เยอะมากจนแบบ อย่าถามเลยว่ามีทางให้เดินไหมไม่มี Hang on เอฟ One more.
You carry on.
Okay, you think I can come back? ฝั่งทางนู้นน่ะดอกสวยๆ มีแต่ดอกยาวๆ ดูสิ ฝั่งทางนู้นน่ะดอกสวยมากอยากไปเก็บอ่ะ นั่นน่ะดอกสวยๆ ฝั่งทางนู้นน่ะ ดอกสวยแล้วก็ยาวด้วย กระโดดข้ามคลองไปเก็บ นู่นไงมันมีขอนไม้ให้ข้ามอยู่ตรงนู้น นี่ไง มีขอน มันจะหักไหมเนี่ย มันเหมือนมันจะผุ มันเหมือนมันผุนะ เออ มันผุนะกิ่งไม้ ตรงนี้ อันนี้ก็ผุ แต่มันก็ไม่มีน้ำนะ <laughs>
Mum, that's not gonna help.
ฮะ นี่ไง
You not just like, I don't know.
Gathering garlic things.
Yeah, yeah, only one more.
You could reach it from there.
Huh?
You meant to cross over there, you couldn't reach it.
<laughs> Can't reach it from there. มันจะ มาคนเดียวก็ไม่กล้ามาเนาะมันไกล แต่ว่ามันมันเงียบเฉยๆ มันไม่ มันไม่ไม่รกไม่อะไรหรอก แต่ว่ามัน มันเงียบเราก็อยากมีเพื่อนมาเอาลูกมาด้วย ถ้าเอาผัวมาด้วยเอาลูกมาด้วยเขาก็จะบ่นเขาบอกเราเก็บ เก็บนาน ก็มันกว่าจะเก็บได้ทีละดอก
Hurry up.
โอเค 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 Hurry up เอเว่นบอกเร็วๆโอ้ยมันก็เก็บกว่าจะเก็บได้เนาะลูกต้องเก็บเอาทีละดอก เนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะตั้งโดอยู่ เอาไปแล้วไปแล้วพี่น้อง ลูกจมละ <laughs> มันเยอะเกิน ดูอ่ะทุกคน ดูอ่ะ มันเยอะเกินนู่นน่ะ เยอะเต็มไปหมดมีแต่กระเทียม
Hurry up.
โอเค